ฮัลโหล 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 test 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 ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ย วันนี้วันที่หนึ่งเมษาให้ทายซิว่ามันเป็นวันอะไร วันศุกร์วันนี้เราอยู่กับ Meme Time อี พี สองนะครับ ก็มีมในครั้งนี้นะครับ จะไม่ใช่คุกกี้รันอย่างเดียวแล้ว เพราะว่าดูคุกกี้รันไปมากๆ เดี๋ยว เดี๋ยวเบื่อ ก็ ก็อยากดูอย่างอื่นบ้าง โอเค เออ โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปดูกันเลย เออ ลืมบอกไป มีคนส่งมาต้อง หกสิบแปด คน ขอบคุณมากครับ อี พี ที่แล้วเนี่ย คนดูเกือบปาไปถึง สามพัน เลยแล้วไลค์อย่างเยอะ โอเค มา ดูจริงๆจังๆสักที เลิกกอดกูแล้วคิดว่าเป็นแฟนได้แล้ว โอ้ย อันแรกก็นะครับ เรากอดหมอนข้างไปบ่อยๆเนี่ย เราก็อย่าลืมให้ของขวัญเขาด้วยนะครับ อย่างเช่นแหวนแต่งงานอะไรอย่างงี้ ตกหลุมรักรอบที่ร้าน เป็นล้านเลยเหรอพี่ โอ้ยมีเก่าโบราณเลยจะมีคนเล่นอีกเลย เอ่อ สงสัย เอ่อ คนขายของเนี่ย น่าจะชอบเพลง Super Idol จนหลอน No Fishing อ้าวไหนบอกว่าตกปลาไม่ได้ไง เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีคนตกปลาเนี่ย เออ ป้ายนี้แย่เนาะนะ เขาน่าจะบอกให้ละเอียดกว่านี้ Minecraft เป็นเกมกากากราฟิกโง่ๆ คอมไม่เทพก็เล่นได้เดี๋ยวนะ เอาเป็นว่ามึงก็อย่าพิเรนไปวาง ที เอ็น ที เล่นละกัน จากระเบิดในเกม สู่การระเบิดในชีวิตจริง มีด sniper โอ้โห คือเวลาเราจะแทงคนอื่นเนี่ย เราจะต้องเล็งด้วยเหรอ เออ มันก็เล็งแหละ แต่ว่ามันต้องขนาดนี้เลยเหรอ อ่ะ กระสุนหมดแม็กศูนย์ศูนย์ แล้ว <laughs> อ้าว นายบอกว่ากระสุนหมดแม็กแล้วไง ทำไมตรงนี้มันยังมีกระสุนอยู่อ่ะ เมื่อกูเห็นแมลงสาบ เมื่อกูเห็นแมลงสาบกลางปีก เมื่อกูเห็นแมลงสาบบิน ตาย อ่ะ พอพูดถึงแมลงสาบแล้วเนี่ย ก็อยากจะเล่านิดนึง คือเมื่อประมาณ สองสาม วันก่อนเนี่ย เออมันเกิดที่ห้องน้ำ แล้วกู เออกำลังเปิด เขาเรียกว่ามุ้งลวด เออ ขึ้นมา แล้วก็ตรงนั้นอ่ะ มันมีแมลงสาบอยู่ มันก็เลยตกลงมาใส่แขนกู กูก็แบบ ภาพดาวที่ห่างออกไป ห้าพัน ล้านกิโลเมตร กล้องวงจรปิดที่เกิด รัฐบาลทำไมถึงไม่ปรับปรุงเกี่ยวกับกล้องวงจรปิดที่มันดีๆกว่านี้นะ โลกเนี่ยมันพัฒนาไปไกลแล้วนะ ก็ขอร้องแหละให้ตามโลกบ้างเหอะ สิ่งที่คนอื่นเห็น สิ่งที่เราเห็นเป็นความแบบจินตนาการสมัยเด็กๆเนาะ เออ <laughs> ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของ ก็แสดงความเสียใจกับเอ่อครอบครัวของยุงตัวนี้ด้วยนะครับ สาเหตุการตายก็คือมันโง่เกิน มึงอยู่ไหนวะ อ่า อยู่บิ๊กซีฮะ รู้ไหมว่าบิ๊กซีทำไมถึงใช้ซีตัวใหญ่ ทำไมวะ เพราะถ้าใช้ซีเล็กแล้วมันจะกลายเป็นปลากระป๋องไง โอ้ย หาเรื่องน่าต่อยนะไอคนเนี้ย เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะมันมีเอ่อ Transformer มาโลกแล้วเหรอผมตอนที่อยู่กับครอบครัวอืมดูองอาจสูงใหญ่ผมตอนที่อยู่กับเพื่อนโอ้เออกูก็เป็นเหมือนกันคือเวลากูอยู่กับพ่อกับแม่นะเนี่ยกู เอาเนี้ยพออยู่กับเพื่อน หืมผมร้อนชิบหายประเทศไทยหนาวเป็นไหมวะพอหน้าหนาวมาผมแม่งจะหนาวอะไรกันนักหนาอากาศอ้าว พอบอกว่าร้อนก็อยากให้หนาวแต่พอว่าหนาวก็อยากให้ร้อน สรุปคือมึงต้องการอะไรกันแน่เกิดมาสี่สิบปีแต่ก่อนเปิดทีไรวางพื้นตลอดสารภาพมาว่าท่านก็เพิ่งรู้ความ ช่วยด้วยกูจมน้ำกินน้ำสิไอ้สัตว์ ฉลาดถ้ากูเป็นมัดแลนนะกูจะตอบกลับไปว่ามึงมากินให้กูไหม เอ่อมันอ่านว่าเซลซาซาเลเลอิเซลเซลโหฉลาดอยู่คนเดียวส่วนอีกคนหนึ่งเออกูคิดว่าดักโกโก้เนี่ยน่าจะ คิดอยู่แล้วมั้งว่าไอ้ความหมายเนี่ยมันแปลว่าอะไร ไม่ใช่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 เขาเรียกว่าเมตาเวิร์สรู้จักว่าแบบว่าโลกคู่ขนานอะไรอย่างนี้เออเป็นการแบบพบกันโดยบังเอิญเคยเล่นเกม Valorant เปล่ารูปเนี้ยเหมือนเลย <laughs> รถผมติดศูนย์รถครูก็ต้องเข้าศูนย์เหมือนกันดี ดีเอาเลย เอาเลยเอาเลยแต่ว่าครูบอกว่าเดี๋ยวกูจะแจ้งตำรวจจับมึงอี เฮ้ยมึงยังร้อง ร้องอะไรนักหนาเฮ้ย หยุด ขอร้องชูโรสกับบ้านตุ๊กตาวิเศษอืมไปขโมยของกินเขาอีกนะถ้าคนแถวนั้นน่ะคงสาปแช่งกันใหญ่เลยว่าขอให้มึงตกนรกชาติชั่วมาปัญญาเกิดไม่มีแดก <laughs> อ้าว Happy birthday to you ถ้ากูเป็นเด็กคนเนี้ยกูคงเหวอเลยไอเชี่ยมึงมาสะพายเวลาอื่นก็ได้นะมึงไม่ต้องมาสะพายตอนนี้กีฬากีฬาเป็นยาพิเศษ สงสัยคงแบบหงุดหงิดใช่ไหมแบบว่าเล่นแล้วแพ้ตลอดแล้วไปถีบหน้าแม่งเลยวันไหนที่คนล้มแสดงว่าคุณลื่นโอ้โห ขอบคุณมากครับพี่ช่วยได้เยอะเลยกูเป็นสมุนไพรไม่ใช่กัญชาเออโปรดจำเอาไว้ด้วยนะครับว่าเขาชื่อสมุนไพร Minecraft เป็นเกมที่ผึ้งตัวเท่าไก่แหกกฎฟิสิกส์หมาไล่ผีคนเหลี่ยมเงาวงกลมปีศาจแมวแมวไม่กลัวน้ำ เออปืนมีไว้ให้ยิง แต่รักจริงมีไว้ให้คุณ โอ้ย มันเกี่ยวอะไรกับสองคนนี้ ปู่ครับทำไมถึงขับรถเร็วจังคะ ย่ารอเราอยู่ แต่คุณย่าตายแล้วนะคะ ปู่รู้ เอา เอาปู่ ปู่จะฆ่าหลานตัวเอง สงสัยปู่ต้องเข้าโรงพยาบาลศรีธัญญาแล้วนะครับ ถ้าปู่ยังขับรถอยู่ตอนนี้ คงจะแย่เอานะครับ ด้วยความหวังดีจาก Bighome Channel เอาล่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ออกคลิปก็ไม่ต้องเสียใจไปยังมี อี พี ต่อไปอยู่ ก็สามารถมาส่งกันใหม่ได้ หยุดร้องได้ไหม เออ มาปิดคลิปแบบนี้เลยดีกว่า เอาล่ะเมียมาปิดคลิปกับกูมา อ่า อ่า นี่ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ด้วย ส่วนนี้ ไปแล้วนะครับ บาย